เที่ยวไหนดีพี่แม่น้องเพียงออ
อันนี้เป็นโซนของอาณาจักรแรดนั่นเอง มีกี่ตัวนะเมด หนึ่งร้อยตัวเลยเหรอเมดเยอะเกิน
เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
นะครับ
พรุ่งนี้น่าจะเก็บตกอยู่
เดี๋ยวเราซื้อหญ้าซื้อหญ้าให้เขาก่อน
ยี่สิบบาทครับ
เดี๋ยวเราซื้ออาหารให้แรดกันก่อนนะครับ
เอากี่กรัมดีครับ
เอาหนึ่งกรัมครับ
หนึ่งกรัมใช่ไหมครับ นี่ไงฮะ
<laughs> อ้าว จับดีๆนะลูกมาเดี๋ยวพ่อถือให้ก่อนเดี๋ยวพ่อถือให้ก่อน
ตังทอนครับ
อ่าไปอุ้มรับตังทอนนะ
ให้ทีละงานะ
นี่ให้ทีละง่า <laughs> ป่าป่ะมาเดินตามพ่อมาเดินตามพ่อมา
ครับ
เพียงออมมาลูกมา
สามกรัมห้าสิบครับ
อ่า อิเมจเอาต้นหนึ่งก่อนเอาง่าหนึ่งก่อน อ่าเพียงออง่าหนึ่งก่อน
ครับ
ให้ได้เลยนะคะ
ครับ
โอเค จากนั้นให้เลย
ให้คนละตัวหน่อยนะครับเดี๋ยวมันยากกันนะ
โอ้โห
ไม่มีใครให้ตัวนะ
โอ้โห
ตัวเร็ว
โอ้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 
อย่าดึงไว้นะก่อนแล้วปล่อยเลยนะ
ปล่อย ปล่อยเลยนะลูกนะให้เขาดึงให้เขากินเลยนะลูกนะ ปล่อยเลยโอเคเมธเพียงอ้อ
ดูด้านในกันได้นะครับชมด้านในกันได้ครับ
โอ้ยย่ามันเต็ม
มันปกตินั่งหลับ
เฮ้ย
อืม
หนูอยากเอาให้เขาอีก
ได้เลยค่ะ มา
อย่าจับใบมันนะเดี๋ยวนิ้วเลื่อนนะ
ยื่น อืม
จับตรงเงามันนะ
อืม
แม่
โอ้ตัวใหญ่มาก
ไปเลย แม่หนูด้วย
ตัวใหญ่มากๆเลยเพียงออิเมจ
แม่อยากให้
โอ้โห
พ่อน้องขาต้นกล้าหนูเต้นแล้ว
เออเต้นได้ด้วย โอ้ตัวใหญ่มากไม่อุ้ม
อันนี้อันนี้ตัวแม่นะครับฝั่งฝั่งซ้ายมือจะเป็นตัวแม่นะครับขวามือจะเป็นตัวผู้นะ
โอ้ ไปเลยค่ะซ้ายมือเป็นตัวแม่ ขวามือเป็นตัวผู้ นะครับนู่นนู่นนู่น โอ้สวยมากเลยอ่ะ
พ่อขออีกอันนึงรอก่อน
ให้ทีละงา
น้ำมูกไหล
ตัวเขาใหญ่มากเลยเป็นหวัด
ไหลเลย
น่าจะเป็นหวัดนะลูก โอ้ ตัวใหญ่มากๆเลย
พ่อหนูปล่อย
เดี๋ยวรอให้เขาเดี๋ยวรอให้เขากินก่อนเขากินทีละอันลูกให้เขากินให้หมดก่อนให้เขากินให้หมดก่อนอ่ะของพี่เมดลูก อ่า โอ้โห
หนูช่วยไหม
ต้องรอก่อนนะ
ไม่เป็นไรหนูอยากถือด้วย
น้ำหนักสองตันทั้งคู่เลยนะครับ
ถือด้วยกันถือด้วยกันจับด้วยกันอันนี้จับด้วยกันนะลูกนะ
ใช่เหรอ
เขาให้จับด้วยกันนะลูกอันเนี้ยนะ
สองตัน
เขาน่าจะไม่ แล้วปล่อย
โอเคเดี๋ยวมันจะดีดมือลูกเออเก่งมาก ไปแล้วโอ้โห แรดตัวโตนะครับแรดตัวโตแรดจริงๆนะเนี่ยเห็นนอเขาไหมเห็นนอเขาใหญ่ไหมนะครับนอเขาใหญ่มากมาให้น้องด้วยมาเล็กมาเล็ก และนี่ก็คือโซนของแรดนั่นเองครับผมแรดเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในแถวแถบทวีปทวีปแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาใช้เวลาในการตั้งท้องนานถึง สิบหกถึงสิบแปด เดือนเลยนะครับในหนึ่งครั้งแล้วก็แรดก็จะออกลูกเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นโดยอายุไขเฉลี่ยของแรดนะครับแรดเนี่ยมีอายุไขเฉลี่ยเพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเท่านั้นเองนะครับเห็นเขาตัวใหญ่ขนาดนี้แต่เขามีอายุเพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเท่านั้นเองนะครับและอาหารที่เขาชอบที่สุดเลยก็คือหญ้านั่นเองครับส่วนใหญ่เขาจะกินหญ้านะครับแล้วก็จะกินพุ่มไม้เตี้ยๆนะครับใบไม้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับโอ้โห แรดตัวโตเลยนะครับ โอ้ แรด จับได้ไหมเนี่ยโอ้ยจับได้ด้วยโอ้ย หนังเหนียวมากสุดยอดขอบคุณนะที่ให้ฉันจับนะโอ้โห
หวงกันครับต้องให้คนละที่ครับเดี๋ยวมันยากกัน ให้ให้ทีละงานนะลูก
โอ้โหแรดนะครับคือแรดในสวนสัตว์ขอนแก่นนั่นเองครับ
ดีเข้าปากเลยนะลูกอย่าดีเขาดั้งมันนะนี่มันหยำไม่ได้นะ
Skip to my Lou, my darling.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Little red wagon painted blue, little red.
อ้าวตัวอะไรเนี่ยพี่ออยเห็นแรดไหมแรดตัวใหญ่ไหม
ตัวโตโต
ตัวโตมากเลยอะแรดเขาอะมีอายุแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ
พ่อจ๋า
ปีเองนะเพียงออ
แล้วสิงโตก็ต้องกินเขาสิ
สิงโตกินเขาไม่ไหวหรอกเพราะอะไรรู้ไหมหนูดูหนังเขาสิเมื่อกี้พ่อได้จับด้วยนะหนังของเขาอะหนามาก หนังหนามากๆก็คือเขามีหนังที่แข็งแกร่งยังกระเกราะเหล็กเลยแหละ เพราะฉะนั้นสิงโตจะกัดเข้าหรือ
วางนอกไม่ได้หรอกครับ
เขา กัดไม่เข้าเลย นี่ โอ้ถอยถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว
ครับยินดีต้อนรับแสดงแรกขาว
นี่นะครับโอ้
ขา
เป็นที่บาท
พ่อขา
จ้าโลก
และเกือบเสี่ยงสูญพันธุ์
แรกแรกเกือบเสี่ยงสูญพันธุ์เหรอลูก
เกือบค่ะ
เกือบใช่ไหมโอ้โหถ้าอย่างนั้นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์เขาไว้นะครับก็คือช่วยเขาช่วยเขาดูแลเขานะครับไม่ให้เขาเจ็บไม่ให้เขาป่วยแล้วก็ให้เขามีอาหารไปกินตลอดโอ้โอ้โอ้
เขากำลังจะขวิด
เขาเขาคุยกันลูกมันเป็นภาษาคุยกันเขาคุยกันสองตัวเขา
ไม่รู้เรื่องหรอก
เออ สวยมากเลยอ่ะพ่อชอบจังเลยอ่ะ
หนูก็ร้องหนูก็คิดว่าเขาร้องว่า
เขาคุยกันเขาคุยกันแต่เขาคุยว่าอะไรเราก็ไม่รู้หรอกเนาะแต่แน่ๆแหละเขาน่าจะสื่อสารกันดีแหละเหมือนเราคุยกัน
จะอยากให้พ่อโอม
โอ้ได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 ้มาว้า นะครับและนี่ก็คือชะนีมือขาวนั่นเองครับชะนีมือขาวก็จะพบแถวแถวแถบพม่านะครับ
ชะนีบินได้เหรอ
ชะนีบินได้ไม่ใช่ชะนีเขาแค่เกาะกิ่งไม้แล้วก็เหมือนเขาลอยได้นะครับรู้ไหมพี่อ๋อชะนีตัวนี้นะครับเขาพบแถวเทือกเขาตะนาวศรีของประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาเลเซียนั่นเองครับอยู่ทางด้านใต้ของลาวนะครับทางตะวันออกของแม่น้ำสาละวินนั่นเองครับผมโดยพฤติกรรมของเขาก็คือเขาจะใช้เวลาในการตั้งท้องเนี่ยนานถึงเจ็ดเดือนเลยนะครับออกลูกครั้งหนึ่งเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ลูกเขานะครับจะต้องกินนมแม่ถึงสิบแปดเดือนเลยโดยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับอาหารที่เขาชอบมากที่สุดเลยก็จะเป็นพวกยอดไม้อ่อนนะครับใบไม้ผลไม้ แมงวันด้วยนะเขากินแมลงวันด้วยแล้วก็กินกิ้งก่า
พ่อจ๋าหรือว่าคน
ไข่ของนกนั่นเองครับ
พ่อจ๋าหรือว่าคนใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> นี่คือลิงเขาชื่อว่าชะนีมือขาวนั่นเอง ชะนีมือขาวนู่นนู่น่โอ้โหดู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 เขาโหนดูเขาโหนพี่อ๋อเห็นไหมเฮ้ย
นู น สองตัว
เขาชอบอ่ะสนุกนะน่ะ
พ่อขาอยากอะไรเล่นจ้ะ
อะไรนะ หนูอยากเล่นจังเหรออยากเล่นเหมือนเขาเหรอลูก <laughs> ดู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 พ่อมองก่อนโอ้ย ทำไมเขามือแข็งแรงจังเลยอ่ะ ดูสิ เอ้ยเขาแข็งแรงนะเพียงออเนาะเพียงออว่าไหม
หนูว่าเขากินข้าวเยอะ
เขากินข้าวเยอะเขาบอก
นู่นนู่นนู่นดู
เขากินเขากินพวก
แต่ แต่เขากินข้าวไม่หมดแต่กินข้าวหมด
เอาหนูเก่งไงลูกแต่เขากินอะไรไปนะเขาไม่ได้กินข้าวนะเขาบอกเขากินใบไม้กับแมลงหรือไม่ก็ไข่นกพวกนี้กิ้งก่าอะไรเงี้ยเขากินได้อยู่ นะครับโอเค
นี่อันนี้คือตัวปลอมแบบนี้
อ่านี่เป็นโมเดลจำลองหน้าตาเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้
เพราะเขาเอาไปปั้น
นี่นี่เขาโหนอะไรเขาโหนเชือกนะครับเออเขาชอบโหนเชือกโหนเก่งโหนเก่ง
ฮัลโหล
นู่นนะพี่อ๋อเห็นไหม
พ่อขาแล้วนั่นให้โหทำไม
ไหนคะ
นู่น
เอาเป็นที่ให้อาหารแต่ตรงนี้รู้ไหมเขาคืออะไรคะเขาคือสิงโตขาวนะเพียงออนู่นเขาอยู่ไกลนู่นเขาอยู่ไกลโพ้นเลย
พ่อจ๋าแล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันไหนลูก
ฝั่งอันโน่นอ่ะ
สองอันไหนคะ
อันนั้นอ่ะ
เป็นกิ่งไม้เหรอเขาวางไว้ให้สิงโตไว้เกาะไว้เกาะขึ้นได้ นะครับอันนี้คือสิงโตขาวนะเพียงออรู้ไหมเขาอยู่แถวทางตะวันออกของแอฟริกานะครับในเขตป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็เขาใช้เวลาในการตั้งท้องนานถึงหนึ่งร้อยเก้าวันเลยนะแต่ครั้งหนึ่งเขาออกลูกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามตัวเลยนะเพียงเขามีลูกไม่ได้ตัวเดียวนะอาจจะมีพี่น้องมาด้วยนะครับเป็นสามตัวเลยแต่อายุไข่เขาสิเพียงออเขามีอายุไข่เพียงแค่ยี่สิบถึงสามสิบปีเอง
พ่อขาน ขานชอบมันไหนรู้ไหมที่มันจะไม่มี
อะไรหรอ
ที่มันจะไม่มีแบบนี้
เป็นยังไงคะ
ก็คือ แบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหม นะครับสิงโตขาวเขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรู้ไหมเขามีนมให้ลูกด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็น
เอ๊ะมันหนูไง
อ๋อใช่แล้วก็เขาเป็นสัตว์ที่นะครับ
ก็
กินสัตว์ปีกเป็นอาหารกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นอาหารด้วยโอ้แล้วก็กินสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเป็นอาหารด้วยเขากินทุกอย่างที่เป็นสัตว์เล็กๆอ่ะนะครับผมโอเคแต่ตอนนี้เขานอนอยู่เขาไม่กินนะครับเขาหลับอยู่นู้นอยู่ไกลเลยโพ้นเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ชนิดอื่นกันก่อน เอ้ย มีเม็ดเล่นอะไรอะฮะ เออเหมือนจิ๊กซอว์เลยเนาะหมุนให้มันออกมาเป็นภาพนะครับ เฮ้ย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  ใช่ไหมเพียงใช่ไหม ใช่ไหม เออแล้วมันต่อเนื่องกันไหม เดี๋ยวดูสิมันน่าจะเป็นยังไง เฮ้ยอย่างนี้นี่เองโอ้โหน่ารักนะเนี่ย เออ ใช่ เก่งมากสิงโตขาว โอ้โหพี่เมธน้องเพียงออบอกว่านั่งเก้าอี้มีสไตล์มีสไตล์อะไรล่ะคะพี่เมธสไตล์เท่ใช่ไหมคะโอ้โห
นี่ค่ะ
นะครับเรามาถึงโซนของสัตว์ที่เรียกว่าไลออนนั่นเองนะครับสัตว์ ใช่ไลออนแปลว่าอะไรรู้ไหม
สิงโต
โอ้เก่งมากเลยสิงโตซึ่งเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆเรานี่เองแค่ตรงนี้เอง เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย สี่สิงโตน้อยนะครับตอนแรกเรามายังตัวเล็กอยู่เลยตอนนี้ตัวใหญ่ละ อืมเขาเป็นพี่น้องกันเฮ้ยเพียงออพี่เมธโดนสิงโตกินมือเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เอาเอาเอาตัวนี้ด้วยเหรอตัวนี้ด้วยเหรอ เออน่ารักดีอ่ะนะครับเราไปดูสิงโตกันใกล้ๆกันเถอะปะ นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีจุดให้อาหารสิงโตนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าพอให้อาหารสิงโตโดยการหมุนลานแบบนี้นะครับพอไปถึงแล้วสิงโตจะทำยังไง อิเมจเห็นไหม อิเมจเห็นไหมเพียงออเห็นไหม ดูนะดูนะพอน่องไก่น่องนั้นไปถึงแล้วสิงโตเขาจะทำยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฮ้ย จุ๊บโอ้เรียบร้อยเขาทำอะไรครับพี่เมธ
จริงด้วยอ่ะ
<laughs> เขาตะครุบกินเลยอ่ะ
เขาจับเสา
ใช่แล้วคิด
ต้องเอา
แล้วดูสิถ้าเราเอาเพียงออใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆหมุนไปอ่ะเขาจะทำไงเพียงออ กัดกรับอร่อยเลยไหม
อร่อยเลย
อร่อยเลยนะเพียงออ่ะโอ
ถ้าเขาเอาเอากรรไกร
้ เอ้ย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วพี่เมธ ดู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 
สิงโตได้กินต่อเนื่องเลยอ่ะ
นู่นโอ้โหไก่ดิ้นอ๋อจับอ๋ออย่าจับจับอ๋อจับจับโอเคได้แล้ว พวกเราก็ลุ้นแทนสิงโตเราเมธ
ลงมานั่ง
เอาละเอาละเอาละสิงโตเจ้าป่ามาละ ดิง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 มาหาไก่นะครับแล้วก็ทำการ หนึ่งสอง สามโอ้ยจุ๊บ ว้าววับเข้าไปให้นี่เสร็จเรียบร้อยบ๊ายบาย โอ้ไปแล้ว เอาละนะครับเราจะไปดูไฮยีน่ากันนะครับซึ่งเขาอยู่ข้างในนิดนึงนะต้องใช้เวลาเดินขึ้นไปหน่อยนึง เดี๋ยวเอาไปดูซิไฮยีน่าหน้าตาเป็นยังไงลูก โอ้พี่เมธไปแล้วนะครับ
ดูหมูด้วงหมูเด้งยัง
ไฮยีน่าลายจุดนะครับ เขาชื่อว่าไฮยีน่าลายจุด เราไปดูซิไฮยีน่าลายจุดหน้าตาเป็นยังไง พี่เมธเจอไหมไฮยีน่าหรอ
ไม่
ไฮยีน่าพวกเราช่วยพ่อหาหน่อย
นู่นไงนอนอยู่นะตัวใหญ่มาก
โอ้นู่นนู่นนู่นนอนอยู่ใต้ถ้ำ สองตัวเลยนะครับไฮยีน่า นู่นนะครับ โอ้ไฮยีน่าตัวใหญ่มากเลย
ดูอาหาร
ใช้เวลาตั้งท้องสี่เดือนนะครับแล้วก็ ออกลูกทีละสามตัวหนึ่งถึงสามตัวนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยแต่อายุไข่เขาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบปีนะครับผม กินสัตว์ทุกชนิดนะครับเป็นอาหารกินอะไรได้ก็กินกินเพียงออได้ก็กิน <laughs> ใช่ไหมคะ น่ารักนะเนี่ย อ้าวนี่นี่ไฮยีน่าหรือเปล่าใช่ไฮยีน่าหรือเปล่าเนี่ย
ไฮยีน่าความเสี่ยงต่ำ
เสี่ยงต่ำเพราะเขามีมากเขามีมากเขาก็เลยไม่ค่อยเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับผมเพียงออไปแล้วไปดูสัตว์ชนิดอื่นกันต่อ นี่นะครับแล้วเราก็มาโซนของแมวดาวนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นเอง นี่นอนอยู่หลับอยู่นะครับ โอ้ แมวดาวนะครับผม นี่คือแมวดาว ไปแล้วนะแมวดาวบ๊ายบาย และทางนี้นะครับก็คือเสือโคร่งอินโดจีนนั่นเอง ซึ่งอยู่ข้างบนไปดูที่พี่เมธ เสือโคร่งอินโดจีน เฮ้ยอีเมธพ่อนันเจอเขาแล้ว เขาอยู่ทางนี้พี่เมธ เสือโคร่งอินโดจีนอยู่ทางนี้ มาดูมาดูมาดู ตามมาตามมาตามมา นี่เสือโคร่งอินโดจีน
เฮ้ย
นู่น
นอนหลับอยู่นะครับ
ตัวสีส้มสีดำสีดำ
อ๋อใช
โอ่้ส้มสลับสีดำเก่งมาก
เขาอยู่กี่ตัว
หนูเห็นกี่ตัวตอนนี้
หนึ่ง
หนึ่งตัวเองเหรอแปลว่าเขามีตัวเดียวเหรอ โอ้โหเสือโคร่ง อินโดจีน นะครับผม อืม โอ้ นอนอยู่นะครับ หลับอยู่ ไปแล้วนะครับ เราก็กำลังจะเข้าไปสู่อาณาจักรของจระเข้นั่นเอง จระเข้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นฮิปโปโปเตมัสแคะนั่นเองครับ ไป ขึ้นไปกันครับผม
นู่นข้างบนนู้นมีศาลารอรถ
เอาละขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ ดูซิเราจะเจอจระเข้กันไหม พี่เมย์เห็นจระเข้ไหมลูก
แล้วค่ะ
โอ้โห จระเข้น้ำจืดนะครับ สองตัว ใหญ่มาก
ไม่มีน้ำ
อืม จระเข้น้ำจืด ใหญ่เนาะเมธเนาะ อืม เขานอนหลับกันอีกแล้ว แสดงว่าเขากินอิ่มแล้วนะครับ ก็นอนอยู่บนเกาะ เออ เกาะนี้เหมาะเนาะ เหมาะกับจระเข้สองตัวนี้เลย เขาหันหน้าเข้าหากันนะเมธ เขาคุยกันอยู่ไหมเมธว่า
คิดว่านอน
เนาะ เขาน่าจะนอนหลับฟินๆเนี่ย นอนกอดกัน อืม
เขาอาจจะนอนเล่น
นอนเล่นเหรอลูก แค่นอนเล่นเหรอลูก แต่เราไปนอนเล่นกับเขาไหม ไปเป็นเพื่อนเขาไหม
พ่อ
ฮะ
รู้ไหมแต่แค่มันมีพิษแล้วเราก็จะกินคน
โอ้ กินคนด้วยเหรอ วาย ถ้างั้นอันตราย อันตราย เด็กๆต้องห้ามเข้าใกล้นะครับ นะ ไป
จับไม้
ไปดูข้างบนกันต่อครับ ไป นี่นะครับ มีจระเข้อีกตัวนอนอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ไป เดี๋ยวขึ้นไปดูสิ ข้างบนจะมีอะไร
ปวดขา
<laughs> นี่นะครับ และขณะที่เรากำลังขึ้นบันได เราก็หันขวามาก็จะมีฮิปโปโปเตมัสแคระนะครับ นี่เขาอยู่ในน้ำนะตัวหนึ่ง อยู่ในน้ำนะ ก็เลยไม่เห็นเขาเลย นะครับ แต่ด้านบนนะ มีฮิปโปโปเตมัสแคระที่ชื่อว่าหมูด้วงมะพร้าวนั่นเองครับ ซึ่งเป็นหลานห่างๆนะของหมูเด้งที่อยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว แต่นี่คือหมูด้วงมะพร้าวนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่น หมูด้วงหรือด้วงมะพร้าว นี่ ดูสิ เห็นฮิปโปโปเตมัสแคะนะครับ นี่ไม่เจอไหม โอ้ จริงๆด้วย อยู่ในนู้น อยู่ในน้ำอีกแล้วนะครับ มองไม่เห็นอีกแล้ว แต่อยู่ในน้ำเลย
แล้วก็หน้าตาแบบนี
<laughs> แต่ห้น้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ นี่ น่ารัก น่ารัก พี่อิเมจทางนู้นมาแล้วอิเมจ
หมูเด้งถูกคุ้มค่า
อืม ใช่ อี เอ็น ถูกคุกคามนะครับ ก็คือมีความเสี่ยงแหละ ที่จะสูญพันธุ์ต้องช่วยกันดูแลรักษาเขา นะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ แต่แม่อุ้มบอกว่าทางนู้น ฮิปโปโปเตมัสแคะกำลังเดินอยู่ จริงไหมเพจลองไปดูสิ โอ้ นู่นไง เออ เจอแล้วนู่นนะครับ กำลังเดินหากินหญ้านะครับ ตามพื้นดิน เออ น่ารักนะน่ะตัวนั้น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ ไปดูฝั่งทางกระจกนี้สิ จะเห็นไหม แอบไปอยู่ในถ้ำละ เห็นไหมพี่อ๋อ
นู่น
ไหน
เขาต้องรีบดู
โอ้นู่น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 มาแล้วเอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เขามาหาพวกเราแล้ว พี่เมธเขามาหาพี่เมธแล้วว่า
ว้า
เอ้
วน่ารักจัง
ยฮิปโปโปเตมัสแคระนะครับตัวนี้น่ารักเนาะ
แถมเดินอยู่ด้วย
อืมเขาหากินหญ้าเนาะ เขาอยู่ตัวเดียวเลยเหรอ
เห็นไหม
เขาอยู่ตัวเดียวเลยอะนะครับ ตัวเขาเล็กนิดเดียวเอง น่ารักเนาะ
ค่ะ หนูอยากให้เขาเล็กตัวเล็กเท่านี้
เอ้ย เขาก็ตัวเล็กมากแล้วนะ
แล้วก็ตัวสูงเท่านี้
เขาสูงเท่านั้นเองเหรอเอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่หมูกรอบเรา
นู่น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 
หมูกรอบหมูกรอบ
อืมแดน
นะครับเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เห็นไหมลูกเห็นไหมนี่ไหมนี่ไหม
กะเพราฮิปโปกรอบ
บอเบิ้ง พูดนะ
อย่าบอกนะเขาจะลงสระน้ำเอ้าไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมตัว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตัวอะไรวะลูกถ่ายดูเยี่ยมถ่ายถ่ายดูนู่น
ตามแต่นางนาเลย
เฮ้ยทุกคนน่ารักอ่ะนี่คือเมียแคสนะครับมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสิบปีเองนะ นี่นี่มันเหมือนเกาะของเมียแคสเลย อีเมทเห็นเมียแคสไหม
เห็นค่ะ
อีเมทเห็นเมียแคสกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
โอ้โอ้โอ้นู่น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 หกตัว จริงๆเขาอยู่ข้างหลังนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะเออนี่คือเมียแคสนะครับ เมียแคส เขาชอบยืน
นี่นี่ถ่ายรูปลูกเลย
ลักษณะของเขาพิเศษคือเขาชอบยืน
เหมือนว่ามีเจ็ด
จันพรเลย
ใช่เขาชอบยืนมองคนเห็นไหม
ฮะจันพรป่ะ
เออ
เขาชอบเล่นกับเด็ก
เขาชอบเล่นกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นฝูงนะครับหรือพูดง่ายๆคือเขาอยู่กันเป็นครอบครัวนั่นเอง
จอนกอน
เราก็จะคอยมองศัตรูด้วยกันแล้วก็ท่าทางของเขาเวลาเขามองศัตรูเขาจะยืนนิ่งแล้วก็คอเอาตาเอาคอเอียงไปเอียงมาเพื่อจะดูศัตรู ว่าสถานที่ตรงนี้ปลอดภัยไหมนี่เห็นไหมเขาก็เอียงมองซ้ายมองขวา เออ นี่ก็คือเมียแคทนั่นเองครับผม นะ โอเค อีกตัวยังอยู่ตรงนู้นนะครับตัวที่อยู่ตรงนู้นด้วยแล้วพอเห็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้มีหกตรงนู้นมีหนึ่งเป็นเจ็ดตัว นะครับ น่ารักนะเมด น่ารักมากๆเลย นี่ นี่ก็จะเป็นเมียแคทอีกมุมหนึ่งนะครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีตัวเดินมาตรงนี้ตัวหนึ่งเอ้ย อีเมด อีเมดเมียแคทมานี่แล้วเมด เมดเมียแคทมานี่แล้วเมด <laughs> มานี่แล้วเมด สวัสดี สวัสดีเมียแคท เมียแคท เขาไปไหนนะ เออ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  เดิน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 หาอะไรกิน เดินหาอะไรกินนะครับเมียแคทที่นี่ สวัสดี สวัสดีนะเมียแคท สวัสดี สวัสดีจ้า เธอขอขออะไรฉันเนี่ย อืมเออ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  สวัสดี เอ๊ะฉันอยู่นี่เฮ้ยพี่เมธพี่เมธพี่เมธดูไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดี เฮ้ยน่ารักอ่ะ แคทตัวนี้น่ารักจังเลยเมธ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดี อืม น่ารักน่ารัก เฮ้ยสวัสดีโอ้ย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 จะจะจุ๊บจะจุ๊บโดนอยู่แล้วเนี่ย เออโอ้ยมาหาอีเมดแล้วมาหาอีเมดแล้ว หาอีเมดแล้วหาอีเมดแล้ว
อุ้ยมายืนด้วย
มองอีเมดเขามาเห็นเมดไหมเนี่ย
เขาเห็นมือหนู
โอ้ย เหมือนใกล้ชิดกันเลยอ่ะน่าเลี้ยงนะเมดเนาะ
น่ารักค่ะ
เออ น่าเลี้ยงนะเนี่ยตัวเนี้ย อ้าว <laughs> เดี๋ยวเราจะมารีวิวเส้นทางใหม่นะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางแรกที่เราจะเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกเลยไม่เคยมาตรงนี้เลยนะเมดเนาะ
อุ้ยแล้วคือตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่เขาลงสีอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะลูก เขาชื่อว่าสุนัขจิ้งจอกทะเลทราย เห็นไหมเห็นเขาไหม เฮ้ย
จิ้งจอก
อิเมจอิเมจไม่เห็นเขาแน่ๆเลยเขาอยู่แถวนี้แหละอิเมจลองมองหาดีๆตรงไหน
เห็นแล้วค่ะ อยู่ในบ้าน
เออเขาอยู่ในโพรงไม้นะครับน่ารักอ่ะ เขานอนกกกันอยู่เขาอาจจะเขาอาจจะหนาวอะลูกก็เลยต้องการการอบอุ่นโดยการกกกันเออเออนั่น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 
มีคนเห็นศัตรู
ไหนคะ
มีคนเห็นศัตรู
เอ้าเฮ้ยจริงๆด้วย ยืนอยู่บนขอนไม้เหมือนเทพีเสรีภาพเลยเออ นิ่งเลยนะน่ะทำทำยังก็เป็นหุ่นปั้นเลยเออ นะครับเออเมียแคทนี่ก็น่ารักนะ โอเคไปดูที่มีอะไรอีกเนี่ยพาพ่อไปรีวิวหน่อยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นป่าไม้
ป่าไม้เหรอคะโอ้ไม่รู้เลยนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่านี่คือป่าไม้ ข้างบนมีตัวอะไรอ่ะ
ตรงนี้อย่าเดินนะคะ
ต้องวิ่งเหรอคะ
เดินแบบสูง
อ๋อต้องก้าวสูงใช่ไหมเป็นขั้นบันไดใช่ไหมลูก
อันนี้ต้องก้าวสูงสูง
ก้าวให้สูงใช่ไหมคะโอ้
ตรงนี้ห้ามเดินนะคะ
อันนี้คือ ไฮแรกหิน เม็ดเม็ดเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไฮแรกหินอยู่นี่ เออระวังนะลูกเม็ดอันนี้ไฮแลกหินนะครับ ไฮแลกหินที่เราไปเจออยู่ในสวนสัตว์แปลกนี่แต่เขาอยู่นี่เขาไปนอนอยู่ข้างๆตรงนี้
สวนสัตว์แปลกเหรอ
ใช่เราเจอในสวนสัตว์แปลกครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ
หนูจำไม่ได้
โอ้ต้องให้เราส่องเอา ส่องเอาไฮแลกหินนะครับ ต้องใช้การส่องเอา นะเขาทำเป็นที่ให้ส่องเอา ไฮแลกหินนอนอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะตัวนี้นะ ไฮแลกหินก็คือสัตว์ที่อยู่ในซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือเขาใช้เวลาตั้งท้องนานถึง เจ็ดถึงแปด เดือนเลยนะ โหนานเหมือนกันนะเมดแล้วก็ออกลูกครั้งหนึ่ง สองถึงสี่ ตัวนะครับอายุไข่เขาอยู่ที่สิบสองปีเองอายุเขาน้อยมากเลยเมด
ความเสี่ยงของเขาเนี่ยความเสี่ยงต่ำนะคะ
ความเสี่ยงต่ำที่จะสูญพันธุ์แต่ว่าเขามีเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็อาหารที่เขาชอบมากก็จะเป็นหญ้าผลไม้แล้วก็สัตว์ปีกเอ้ยสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง
และสัตว์ที่ไม่มีกระดูก
ใช่
แสดงว่าเขาน่าจะฟันที่แบบไม่ค่อยแข็งนะเนี่ยเพราะว่ามันเคี้ยวหลังไม่ได้ เพราะว่ามันมีกระดูก
อ๋อ อ๋อก็คือโอ้ระวังตกระวังตกเหตุตรงนี้ระวังนะครับนี่อันนี้เป็นวงอ่าเป็นเป็นพื้นที่ชำรุดนะครับใครเดินผ่านมาต้องระมัดระวังนะ
โหอันนั้นชำรุดเยอะ
เออชำรุดมากเขาก็เลยเอาต้นไม้มากั้นไว้ไม่ให้เราไป แสดงว่าข้างบนน่ะไม่ ไม่ให้ไปแน่เลยเพราะว่ามันอาจจะชำรุดมากเกินไป ใช่ไหมเมด อืม ไฮแลกหิน นะครับ พอขอดูซิว่าไฮแลกหินเขาอยู่ไหน อ๋อนู่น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 โอ้โอ้เขากลัวเราเขากลัวเราเขาจะวิ่งหนีนะครับ โอเค นี่ก็คือไฮแลกหินนั่นเองครับผม ไปถ้างั้นเราลงไปดูอย่างอื่นกันต่อเนาะ ระหว่างที่เรากำลังดูสัตว์นะครับเราก็มาเจอนี่แม่อุ้มกับเพียงออกำลังกินไอศครีมอย่างฟินๆเล
เฮ้ยกินขนมด้วย
ยโอ้โหมีขนมด้วยเพียงอออร่อยไหม
เออเรากินไอศครีมไหม
โอ้โห
เนี่ยของพี่ออแล้วพี่ออไม่ยอมกิน
ไหนดูที่
แต่อยากกินด้วย
กินอะไรกันบ้างอ่ะ
เรากินไปตั้งนานแล้ว
กินไปตั้งนานแล้วเหรอคะ อร่อยไหมล่ะคะ
อร่อยแม่ขอกินแล้ว
อร่อย เห็นเป็นเลือกไอติมไหมกินไอติมไหมลูกป่ะ
ค่ะ ได้เม็ดก็เอาจากแม่อุ้มสิ
อือหือกักไม่อุ้มจี
ก็ตัวเองอะกินไม่หมดให้แม่กิน
ไม่อุ้มไม่อุ้มลูกกวักมือเรียก
เอาเลยลูก
อืมเป็นไงครับพี่เมย์
อร่อยค่ะ
<laughs> เย็นชื่นใจเลย ไหนคะ อือหือไหนรสชาติ
ปังกินเลย ปังปังปัง
จ้ำจ้ำ
ได้ไหมคะได้
อะไรลูกอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เอาเลย
หนูหนูจะไปให้
โอ้อยากถือให้พี่เมธเองโอ้เก่งจังเลย พี่เมธน้องป้อนน้องป้อน
เอาไปเลย
โอ้โหขอบคุณนะ ฟินมากเลยอ่ะ
Where should we go today? Look, should we go today? วันนี้แดดดีจะไปเที่ยวไหนกันนะ พี่ไม่ท้าวัดน้องเพียงอรีบตอบอยากไปสวนสัตว์หรือไปทะเลก็ชอบ เที่ยวไหนดีขอถามอีกที อิมเมจเพียงออช่วยคิดให้